บายดีปะลุงซะ น่ะๆๆ สบายดีพี่น้อง
แล้วคือไปเนาะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
สบายดียามแลงเด้อป่าลุงทักทายสบายด
เบิ่งเอามาขางนี้ดูเนยี เอามาขางนี้ดูให้น้องสิเออมาเอาสิมันเย็นอย่างสิปอดมัน
มื้อนี้เสนอเมนูต้มมาม่า
เอาบุนี่อันหนึ่งเลย มากินหน้าซะ
มานะจ้า
มันซ่ามากินแล้วไหม
มานะแม่
โอ้น้องเนยแห้งเฮ็ดตาแซ่บพวกใส่ขอกใจไข่บ่
เดี๋ยวมันเย็นไปเด้อลูกเด้อไปตากก่อนเด้อ
เพิ่นต้มเองเพิ่นป่าลุงเอ้ย
ถูกเป่าอีกเลย มาแม่นะจ้า เด้อไปเด็ดให้ก็เด้อ ใกล้จะเย็นเลยเด้อกิน
บ่อยาก
เออมันบ่อยากมันยังบ่กินเลย
อืม
เบิ่งมือลิงสิม่วนให้ มือลิงอยู่ไส มาแม่จะตักให้กินนี่ เอามือลิง
แซ่บๆลูก
มาตักบ่ได้บ่ดีจ้ะเมยบ่ได้กินดอกนี่
แซ่บไหม
เลิกเสียหายนี่
ตักใส่บ่วงให้เนาะ
คนหล่อ
โอ้ยมันสิฮ้อนบ่จักเนย
เอา
มาสิเนี่ยจังเด้
เดี๋ยวจะยุบให้นี่ยุบมันกินแต่ละหน่อยนี่ตามมัน บ่อยากให้มันบายเห็นนะ อยู่ลูกอยู่
กินรสเนย
จะมาให้น้องกินได้เหรอเป่าแล้วกัน
อายุกินเอง
อยู่กินใช่ลูกมันเย็นแล้ว
บ่ได้เอาถ้วยมาใส่ให้คักๆเอาถ้วยมาให้น้องไป
โอ้โอ้ ถวยมาไหนนักชาถวย กูลูกมันยังห่อนอยู่ก็มีเนาะมึงยายก่อน
ให้หมองหยิบกินเองอ่ะ
ยายก่อน
บ่เผ็ดบ่เนย
ฮะ
บุเพชรเนาะมันบ่ได้ใส่พริกแซ่บบ่นี่เบิ่งซีมันก่อน
บ่เผ็ดเนาะ
เบิ่งค่ะ มันบ่ใส่บักเพชรจังนะ
น้ำ
แซ่บอยู่ ยุบเลย นั่นแต่สองมือ สมบ่จะถึกปากซ้ำโอ้ย
เกลือสิเปื่อบ่แล้ว
บ่มีตาระบัดคอเลย
ไอ้ ลินสักในเฮือนน่ะมีบักลายหนึ่งตะละบัดตะเล็ดนะ
นี่เป็นไผ
ไปนั่งแล้ว
หอม
กินเลย
ในห้องจะได้ลิ้นในลิ้นสักนะ ลายอะ ต้องทำนั่นมันนะ
สารพัดไปเถอะวะ
ตาระบัด
ก็ผ้าเอี้ยม
คือผูกคอมันน้อยพอ
ปุ๋ยแม่นได้เราไปใจอีปุ๋ยเนาะ
มันบ่มาเลยได้มันเข้าไปอยู่หันเลย
ไม่เห็นได้เดี๋ยวไปจับ
อย่ามัน
ทักเบิ่งมื้อเช้ายังไปจอบเบิ่ง
มันขดขลึกบ่
ได้เอาใหม่ มาแล้วครับ
มันยุบไหมอ่ะ แปลงให้มันยุบ โอ้
กันงูแล้วไปหากลางคืน
ว่าบ่ พบงูเลยติเขาไปหาลูกมันค่ะ
ไอ้ปุ้ยเห็นกับเจ๋งกับงู
ถูกขนกไปแล้วนะ
งูเห็นกับกัดเละ
คือได้ยินเสียงโอ้ย
ทางใด
เขาแทงอ่ะนะบ่
มันเขารู้นะ บ้านถูกไปจับ มันเชียงส่งออกมาเนาะ
ค่ำมันยังได้ยินเนาะ
มันเชียงส่งออกมาเดี๋ยวมันอยู่โน่นมันอยู่สูงทางนั้น โน่นเฮามันสูงแห้งทางนี้ ขนาดกระสูงคือกันแล้วทางเพื่อนเขาเจ้าสูง โอ้เสียงแซวๆเนาะ
ถ้าหน่อยดูดเขาเลยฮะเนี่ย
เสียงห้องแซวๆอยู่
ไอ้บาร่า
ฮะนะ เด้อ คือเป็นใหญ่
ถ้าไปไม่ไปกินบ่กินบ่
จะสาบ่อยากอย่างเลย
เอาให้น้องอีกบ่
อิ่มเลย
อิ่มแล้วอิ่มกระแลมบ่
เอาให้น้องเลื่อนไหมนะ
หายมันอีก ปุ้งไปตกซะก่อนปุ้งไปตกซะก่อนมันจะทอด
บักฮุงจับบ่ทันได้ชุกบ่แม่เอามาให้นะ
เกลือ
ชุกเลย เหิมเด้
มันสุกซะก่อนจังกิน
แซ่บ
มันไหนชุบเห็นไหม
มากินไม่กันมันเบิดก่อน
เกี่ยวก็อยากให้กิน
ก็สิแซ่บไปเลยดิไปกินกินเลย
แซ่บเด้อไม่เถาเด้อ
แล้วแม่ไปกินน้ำเสียว
มัน
เราไม่อยากว่ะ
มันบ่อยากธรรมชาติ มันอิ่มมันนะบ่มันกินอีหยังก็
จะครีม
ไอศครีม
ไอ้จะขี้มบ่ สดเลย
ยำไหมเด้อเสียนยาวให้ลูก
อ๋อ ขนม
ยำเคี่ยว
ต้มน้ำบีซะก่อนอย่างต้ม
หักครึ่ง
ชด ขนาดก็บีมันมุนจากต้มทำไมถึงเห็น มันเป็นเส้นยาว
ไปเบิ่งพอดาวกันเห็ดหยังน้อยพัว
เพื่อหนึ่งไข่ นั่นหนึ่งตุ่นตุ่น
ตุนเห็ดไข่ตุนก็ตื่นเต้นไปทาง
เราเคยกินนะ
เปิดเสียงขึ้นมาเลยนะถ้าฟังเสียงมันร้องดู
เสียงคือในทางไหนมันม่วนทางไหนเดี๋ยวนี้
เชียงมันหมวนเด้อ
มันม่วนกับข้างมึง
พอดาวเห็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง ตุ๋นไข่กินอยากกินตุ๋นไข่
ว้าวตุนไข่ตุนไข่มีเมนูแกงเห็ดนำเด้อมื้อนี้อาหารแลงเฮา ค่ำมืดแล้ว กล้วยเฮาก็มีแต่หมากใหญ่ๆพร้อมกินอะไรบ่ฮู้ มันยังบ่สุก แซ่บๆบ่ แซ่บบ่
เราซื้อใช้
ไข่ตุ๋น พอห้ามเห็ดให้ลูกชายกินพุ
ก็ไม่เท่า
นี่เรียบร้อย มาหน่อยก็จะเห็ดตึงๆต่างๆเจ้าลูก มาแม่เด็กๆเนยมาซ่าบ่กินอีกบ่
ใกล้ๆลูก
บ่กินมันจะบ่มักก็
สวัสดีพี่น้อง
บ่มากแน่บ่มากแน่แม่เนี่ยอืม
โอ้
กินแต่ไข่วะ
เบิ่ง ไข่ตุ๋นคือแล้ววะ
แล้วก็เอื้อมเห็ดอันให้มันเด้งๆเก่งมาก
เบิ่งมันใส่
แม่เฮ็ด
มาพี่น้องเอ้ย
ข้าวน้ำกันเด้อ
นายอยู่ซื่อๆที่แหละลูกสบายดีเด้อ
แซ่บด้วยไข่กินน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
กินเลย
กินบ่อร่อย
แซ่บ
ใช่ในเรื่องพี่น้องเอ้ย นั่งดูชื่อ
คือใส่น้ำตาลให้มัน
กิน ไม่เออปวดนะ เออกินไอ้บ้าแกงเห็ดน่ะ กินแกงเห็ดอีกเนาะ แต่ว่าน้องไม่ต้องเอาผักหรอกเออปวด
ให้เพิ่งให้น้องกินเนี่ยมันหอม ไปชิมไข่ตุ๋นบ่
แซ่บไหมคะตุน
แล้วไปจะกินอีเพิ่มรับบ่
เกิดขึ้นดีมากนะคะ
แซ่บ
กินหมดแล้วกินหมดแล้ว
เห็นไหม กินเบิ้ง
กินแล้ว
กินไหมเหรอ
ฮัลโหล
ไข่ตุ๋น
อ้าวสวัสดีฮันล้างใช่ปะลุง
ได้ไหม
มีขอจุดเดียว
เขา ไม่ได้อุ่นมันก็ยังเหนียวอยู่
โอ้ยป่าลูก
ทำไม ที่เผาอยู่ผูกแล้วมันจุกค่ะ
สบายป่าลูก
บอกให้บอกมันเด้อ
กินผักบ่ลูกพี่
มีบัวห้าง
เออ
เลี้ยงบัวห้างใส่
ถ้าอยากไข่ตุ๋นก็กิน
แกงเฮ็ดแม่น้องละซ่า หาเขาเดิน หาใช่เออ
โอ้จัง
ขึ้นโคกบ่คำอื่นสาเหตุ
ถามบ่
เอาเบิ่ง เอาเหลือเอา
ให้กระห้างห้อยเดือดนะบ่
โอ้ยยากเขาว่าสิได้ห้อยเรือ
เขาเลยอึด มันมี
ตะไคร้ได้อยู่ เอาเก่งไว้ตะไคร้
เขาจังไล่มันมีนะ
เอาสมมาเนาะ กูห้องมึงจัก
เขาเคยหาอยู่เขาขึ้นแต่ผา
น้ำหอนลูกน้ำหอน
งูเลยหาแต่ซิบเขาได้
พี่กายก็ยังเคยได้อยู่กับผมหัน
แซ่บแซ่บ
ร้องงาน
หอนบ่
ยับค่ะ
เดี๋ยวพอจับปลาไปก่อน เปล่าเลย
ก็คือขีดเนี่ยใครจะได้แซ่บแล้วคือเขียนอยู่
แซ่บบ่เอาหน่อย ไปเห็นกินแซ่บบ่
อาซูยังมีเสียงเสือ
งานไปบด
โอ้พอตักอาหารมาเอามาเอาบ่ละ
คล้ายๆหมอเขาไว้
เอาไว้สิ
มือเอาจับเอาเขากินน้ำ
กลัวมันไปอยากชุกกลัว
เนี่ย
แข็งแล้ว
อืม หุงกลมโพด
เนี่ย
หุงเขาอ่ะ
น้ำมันน้อย
อืม อืมหมาไข่ตุ๋น หมาไข่ตุ๋นฮะ
ทำไมกินข้าวเลย กินข้าว กินกับไข่เด้อ
ใส่มาทำ
กินกับไข่เด้อข้าวเด้อ
ใส่ตอนนึงเออตุ้ยใส่ข้าว
เอาข้าวนะเอาข้าวนะ
มามบัดนี้
เอาข้าวอีกข้าวอีกข้าวข้าวนึง อ่ะลูกเอาข้าวให้น้ำลูกโอ้กินกินกินทำไมกินกินเลยแกงแกงแกงทำไมกินกินเลยกินกินเอาข้าวใส่น้ำนี่ทำไมเอาข้าวใส่น้ำได้นี่แกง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 ทำไมเอาข้าวใส่น้ำได้นี่แกงแกงแกง
มา
ไป
เออตบมือชมเชยแล้ว
ไปเป็นหมู่ข่อยเบิ่งหนัง บ่มีบ่
กระซาสีใส่กระซาเลย
อืมทำสิ่งใช่ แล้วถ้าข้าวไปเบิ่ง
หักอีเบอร์เบอร์
น่ะ ไปเบิ่งเบิ่งเบิดเออ
เราด้วยจ้ะ
เรานี่สิเบิ่ง มันก็มาเอาหนังเลยเธอแล้วก็
อืมเป็นฟังกันขึ้นเพื่อนขึ้นแล้วเนาะ เบิ่งค่ะ
ได้พาน้องกิน
เบิ่งบ่ม่วน
หวนเด้อ จ้า หยิบเลยหยิบกินผัก นั่ง เราจะเอาข่าวใส่ได้ไหมเนี่ยแกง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 
อ้าว จะเรียกมันกลัวคุณบ่
มันบ่กินหรอกข้าวอย่างที่มันก็คาย
มันกินไข่
มันตารางเอาแต่ค่ำ
ไข่ใหม่ยังอยู่
อยากเอาเบิ่งเด้อเฮ้ย
เบิ่งเลยมันหิบ่มันค้างยัง
ลูกค้ากล้วยบ่ ปีกล้วย
ผิดลูก
คิดก่อนแล้วถึงมา
นี่แก
เดือน12มันกินเห็ดเลย
เดือนเดือนเดือนยังไง
เดือนแก่ยัง
ลองขันเรียกจากปารู้
คือเชียงรถเนาะ
อย่าไปพี่
อย่าบังไว้อย่าบัง
ลงเกิด
เรื่องตึง
เนี่ยเราคือ
ปุ้ยบ่ ว่าจุดกับตัวขนาด
จับจับ ตรงนั้นจ้ะ
คือว่า ดังว่าขนาด
ยิบไป ยำยำ จับ
ดีพี่น้อง
สบายดีป่าลูก
มันจะจุดเขา
เพื่อนแจ้งรถไงรถจุกมาเลยจึก ทางผม
ต้องข้ามผม
เรื่องกลัว
เจอมาจุก
เขามา ย้ายเขามาถอกกัน กินบดให้เขาอันปัญญาทำกีบนะ
เอออย่าแม่น
เออไม่บอก
เอาลูกไปลูกข้างไปลูกวะ ข้างอะไรเอ่ย
บอกบวกขึ้นมาบอกไว้เนาะ
สวัสดีป่าลุง
แม่อิ่มเบิดแล้วบาดนี้ แล้วแต่ท่านว่าหน่อยก็พอ ข้าวน่ะอันอยากกินข้าวเจ้าพี่น้องก็เด้อ ตำมันแจ่วกินจักหน่อย
ท่านว่าเนาะเขาคันบ่
พอ
ยังคันบ่ลูก
ไป
ยัง <laughs> มือหนึ่งก็เก้าดากโอ้ยไปแต่สั่งเถอะเด้
เบิ่งให้เบิ่งคือว่าเป็นหยัง
ฮะ นั่นใส่
คันจะคือว่าจะหมดบ่
คันกด
เบิ่งหมดบ่แม่ล้างมือแล้วเบิ่งแม่เบิ่งให้มา มีหยังน่ะกดน่ะ เบิ่งเข้าไปเนี่ย
<laughs>
ใส่กูบ่มีหยัง
บ่มีหยังดอก
ห่วยห่วย
เฮ้ย ไปใหญ่แน่นอนหัวโลนๆนะ
ยุบก้นอยู่
แล้วก็ขอบคุณป้าลุงเด้อที่มาเบิ่งมาชมคลิป กินข้าวแกงเห็ด
ไปแล้วนะสบายดี
ถึงไข่เล็กน้อยก็
บ่ฟังแม่ แม่ไปกระหมาเขาเด้อ
มาเบิ่งไม้พี่
ปุ้ย
ไปเบิ่งหมาเขาไปแม่
ปุ้ยก็ได้ลูกกันแล้ว คิดว่า มื้อนี้ก็
อ้าวเขาไปใส่เบิดละบัดนี้
โดดเดี๋ยวผมมาเลยไปหาผู้สาวแล้ว
เบิ่งพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
โดกับพี่โดกับบ่มีบัดนี้